อ้าว อ้าวสวัสดีครับอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ รายการ Survivor Gamer ที วี นะฮะหรือว่า เอส จี ที วี จากคลิปที่แล้วนะฮะผมได้สังเกตว่าถ้าผมไม่ใส่ไมค์เนี่ยมันจะดัง นะฮะไม่ใส่ไมค์เสียงมันจะดัง ถ้างั้นวันนี้ปรับเหลือครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะฮะมันจะเสียงดังหรือเปล่านะครับ วันนี้นะฮะตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้จะมา ลงเหมืองใต้เกาะนั่นเองนะฮะ ซึ่งใต้เกาะนี้ก็จะมีเหมืองอยู่ จะมีพวกแร่อยู่นะฮะ ก็จะเห็นว่าจะมีหินสีไม่นะ เกือบหล่นแล้วครับท่านผู้ชมโอ้มันต้อง ดูเสียวเนี่ยฮะแหม โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาขุด ขุด นี่ผมก็ได้ทำที่ขุดไปแล้วนะครับ เรามาลงเหมืองกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ มันขวางเหลือเกินผมเอ่อ หลังจากที่ผมเล่นหลังไมค์ไปก็ได้ ฆ่าสัตว์ไปหลายตัวกันเลยทีเดียวนะฮะเพื่อไม่ให้บาดตาบาดใจท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ไม่อยากจะตีนะฮะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันผลักเราหล่น นั่นไง มันจะแกล้งเราหรือเปล่านะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้ลงมอดเหมือนเดิม นะก็เป็น มอด redstone เหมือนกันนะครับก็ยังอยู่ แต่ตอนนี้เราคงได้นอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมา ทำต่อตอนนี้ไปเก็บของก่อน อย่างที่เห็นนะฮะหนังวัวนะฮะ <laughs> แล้วสังสังหารโหดไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของ เก็บหินสีไปก่อน นะ เก็บป้าย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปหน้าหรือเปล่านะเราจะมา ทำที่เลี้ยงสัตว์กัน สัตว์มัน พ่วนโอ้ยป้วนเปี้ยน เพี้ยนพ่านเออนั่นแหละนะฮะ เพี้ยนพ่านกันไปหมดเลย เราคงต้องให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางกันสักหน่อย น่าจะในคลิปหน้าแล้วฮะ คลิปนี้ผมยังไม่ว่างนะฮะ มีหินไหมนี่ไง นะฮะ เราจะได้เอามาทำ ที่ขุดนะครับนี่ กล่องครับผมทำมาหลายที่เลย ฮะ ได้ได้ครับได้ครับ โอเคโอเค <laughs> โดนไล่มาข้างนอกนะฮะ เปลืองไฟเล่นอยู่ในห้องนะครับ ขุดต่อ ขุดตรงนี้ นี่เพื่อไม่ให้เสียเวลา เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมคงต้องไปปรับมั่งแล้วนะ รู้สึกมันกระตุกนะ เออคลิปนี้มันปรับให้สุดเลยดีกว่า ฮ่าฮ่า เพื่อไม่เสียอรรถรสในการรับชมหรือรับดูเฮ้ยมันก็อันเดียวกันนะ <laughs> โอเคขุดไปก่อน อุ้ยเอาหล่น สตกใจฮะมีอะไรกันเหรอ ไม่มีอะไรนะ
ตีห้าตีสามตี
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นหล่น ใจเย็นๆนะครับช่วงนี้
อ๋อคืออะไร
อ่าขุดไป ขุดตรงนี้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 
มีได้
ตรงนี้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 เออเราคงต้องทำบันไดขึ้นมาข้างบนนี่แหละ
โต๊ะริมสุด
อ๋อผมนึกออกแล้ว ผมจะทำใต้นี้แหละนะฮะที่เลี้ยงสัตว์ นะครับใต้นี้แหละเพราะผมเคยเล่นมาก่อนนะฮะ ใต้นี้ก็จะทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ได้
มันมีหรือเปล่า
นะครับ เป็นที่ที่เหมาะเลย นะฮะผลักสัตว์ตกตายหมดเลย <laughs> ไม่ตายหมดนะมันก็ยังมีชีวิตอยู่
ไม่รับหมายถึงลืมได้ใช่ไหมคะ
นี่ไงล่ะ เออ ผมลืมทำที่ขุดเหล็กมานะ เดี๋ยวขึ้นไปทำก่อน
คุยที่แบงค์
ขึ้นไปทำขึ้นไปทำ
ไปคุยที่แบงค์
อย่าร้อง อย่าร้องสิลูกเอ้ย ขึ้นก่อน ถอยสิ นี่ไงบ้านเรา ดีแล้วบ้านเราต่ำ
อืม
ๆนะครับ
ทำไมแต่ละตังคุยแต่ละทีไม่
โอเคเข้าไปเอา
หาย
ของกันก่อน เก็บหินสีแป๊บ
ค่ะ โอเคไม่รับ
นี่เก็บอันนี้ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้จะเอาอะไร
จะไปคุยมา
ลืมแล้วอ่ะ กี้จะเอาอะไรวะ
ก็เลยไม่
เดี๋ยวนึกก่อน
แล้วก็จะ
เมื่อกี้นี้ อ๋อที่ขุดเหล็ก โอ้ยความจำสั้นเหลือเกินเรา นะฮะช่วงนี้ไม่ได้กันเลย
ไม่
หนึ่งสองสาม
ซ้ายสุดเลย
โอ้ยมันหินโอ้โหเอาอีกแล้ว เฮ้ยสองสาม
ถ้าตามปีมันมีไม่ได้
อย่างนี้ไป
ของเราแต่ว่า
ทำสติช
ค่ะ
ทำสกุลเหล็ก
มันส่งให้หมดอยู่
เรียบร้อยแต่เก็บสติชไว้ก่อน
นะคะสวัสดีค่ะ
สติชไป เก็บนี่
ปีมันมีไม่ได้
กรวดไป เก็บกรวดไป
ตามปีมันมีไม่ได้
ไปลงไป
ใช่
ลงไปต่อ
มันต้องมีแอร์แบ็ก
อะไรแอร์แบ็ก
ก็แอร์แบ็ก
ไปต่อลูก
แล้วก็บอกให้รอ
อ๋อทางลงพอดีเลย ตรงนี้ทำ ขุดรูซะหน่อย จะขุดเลยนี่ไงแล้วไดมอนด์มา
คุยที่แบงก์ก็แน่นอน
เยี่ยม
เคว่าคุยกัน
น่าจะ drop หลายอันนะ drop แค่อันเดียวเองนะ
ก็ได้ตั้งเก้า
น่าจะ drop สักสามสี่อันนะครับ diamond อันหนึ่ง
บอกได้หกหมื่น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเลย
กูไป
ก็เลย
แฟบโอ้แฟบแฟบไม่ใช่แฟบอย่างนั้นนะใจเย็นๆนะ <laughs> อย่างนี้ขุดไปตรงนี้ ใช้ที่ขุดหินละกันเปลือง
ติดโอนเข้า
เอ้า
จำนำแน่
โอ้ย
คุยกับไอ้คนนั้นก่อน
หล่นเลย
แม่
ทำไมมันต้องมาเกิดข้างบนด้วยเนี่ยฮะ
จำนำ ไม่รู้มันอยู่ในกระเป๋าแกดูดี
นอนข้างล่างมันทำไมมันเกิดข้างบนเนี่ย
ไม่ได้ออกมา
ต้องนอนกลางแจ้งซะหน่อย
ไม่ออกไปไหนเลย
นะ มาเกิดตรงนี้ตลอด
แล้วก็คุยกับอีกคนเขาคงบอกแล้วว่าโต๊ะริม
อุ๊ย ลาก่อนนะจะวู้
คุณคุณคุณ
เราคงได้เจอกันอีกนะ
นี้
บ๊ายบาย มันไม่หล่นเลย
แล้วจะคุย
ฮะ
คุยมีแล้วไปคุยกับยายเนี่ย
ขุดสิมันไม่หล่นหรอ
ยายนี้สิ
หล่นไปสิ
ของพ่อ
หล่นไปขอโทษที่ต้องใช้กำลัง <laughs> มีการร้องส่งท้ายเลยมอ หล่นไหมเนี่ย ไม่หล่นนะ แล้วก็ยังไงต่อ อันนี้ก็ต้องเก็บไว้นะเก็บไว้ ทำอะไรนะเก็บไว้ทำไปนรกอ้าวบายบาย <laughs> บายเลย พังแล้ว ได้ไม่ได้ขุดอันใหม่
แม่แม่
อ๋ออะไร
แม่โทรศัพท์ไปเหรอ
ให้เขาสิ
อะไรกันนะฮะมีอะไร
ไม่
เราจะทำสักเอ่อ เก้าคูณเก้าดีไหม อืมอืมอืม อ้าวหินหมดแล้ว ไม่นะข้ายังมีดินอยู่นะ ทำหมดแล้วเป็นเรื่องเลยนะ มันต้องใช้หิน infinity ประหยัดดีจังไง นะครับ ขุดก่อน ขุดตรงนี้ป่ะ ขุดไป
ก็ยกดกไปสิ มัน ก็มันก็มันดี
ขุดขุดไปขุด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 ไปไป
ทำอะไรอยู่
มันจะ
ขุดไปเรื่อยๆตอนนี้กี่โมงแล้วแปดสามสิบเอ็ดแน่วันนี้
ได้แต่
แบตเยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ
ไม่ใช่สิ
ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตนะครับ
เท่าไหร่
<laughs> ยะ ไหลเข้าไหลเข้านะฮะ ช่างมันแป๊บหนึ่ง อัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราคงต้องทำบันไดขึ้นไป
พ่อ
พวกสัตว์น้อยขึ้นได้ไหมเนี่ยบันได
สองบาทห้าสิบ
น่าจะขึ้นได้นะ
กันไหม
ผมเคยนะ มันขึ้นได้นะครับ
เกมทับกันเนี่ย
แต่ว่าผมจะทำให้กระโดดขึ้นบันได
อยู่เรียนที่ โอ้
แล้ว
ถ้าถ้าเขาจะตัดสองบาทห้าสิบทำไมไม่ต้องตัด
เอ้ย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 มัน มันน้อยไปนะ มันน้อยไปนะคุณกาย
โหปีนึงเท่าไหร่ก็ไปแล้ว
มันน้อยไปนะน้องกายเอางั้นเหรอครับ
ปีเนี่ย
ว่าทำไม
ใช่นะซี่ใช่นะซี่
ปีละสิบบาท
มันต้องขยายไปหน่อยนะฮะ
เรียน
พูดที่พ่อทำอะไร
เรา เก็บดินก่อน
อันนี้ใช่ไหมอวนโกรายการรายรับ
เราทำผิดนั่นเอง เอานี่ทำถูกแล้ว
เรื่อยๆ
ปีที่ทำครัวเหลือด้วย
ปั๊บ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  ฮาชู
นี่มันกลายเป็นหมายเหตุไปแล้วนะพ่อ
ยังไงดีอะ อย่างนี้เหรอ
บัญชีอยู่นี่
ปั๊บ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 เอาเลยเว้ย
กำลังตั้งรูปแบบอยู่ กำลังคิดดูว่าจะเอายังไง
ปั๊บปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ฟึบมาอย่างนี้อย่างนี้
ต้องใช้แบบ คิด ที่
อย่างนี้ เฮ้ย นึกว่าหล่น
เป็นวันวันทุกวัน
โอเค
ครึ่งวันก็เป็นวันตั้ง
อย่างนี้มา อย่างนี้มา
ก็ได้เป็น
แล้วก็อย่างนี้มา อย่างนี้นี่แจมเลย แจมแมวกระแทวรีดเลยทีเดียวนะครับ
จาก
ไม่ใช่นะ เออ ดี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  นะฮะ นี่มาอย่างนี้
พ่อหนูว่าหนูไม่ผิดนะ
แจมแมว yeah
เฮ้ย
ที่ยังไม่มีก็ช่างชอบก็เดี๋ยวกิ๊กจะได้ยางมาของกัน
แจมแมว แจมแมว อุ้ย ทำไมต้องแจมแมวแจมหมาไม่ได้หรือไงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เลยมันไม่ถูก
มีอะไรกัน
อ๋อเพราะว่าตรงนี้หัวข้อมันยาวเลยใช่ไหม
แจมแมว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 
เพราะเป็นบ้าไปแล้วจริงๆ
อะไรใครเป็นบ้ากัน
นี่ก็มันเลย
แจมแมวแจมแมวแจมแมว เริ่มแต่งเพลงให้แมวแล้วนะตอนนี้ เริ่มบอ หรือว่าเริ่มบอนั่นเอง เออขายหมดแล้วเว้ย ไฟปักกันสักก่อน ยังไม่ได้ขึ้นไปเก็บ diamond เลยเนี่ย ผมลองแล้วนะฮะ โอกาสตกแล้ว diamond หาย มีโอกาสสูงกว่าที่ไม่มี diamond หายที่ไม่มี diamond อยู่ในตัวนะฮะ บอกไว้ก่อน อย่าทำตกเกอร์อ่ะ มันเสียวล่นนะ เสียวล่นจริงๆนะ เสียวล่นจริงๆนะครัช เฮ้ย อะไรของกิ๊กวะ ยังไงดีล่ะโอ๊ย โอ๊ย เป็นไรวะ อ๋ออัปโหลดวิดีโอสำเร็จฮะตกใจหมดลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยกิ๊ก skin ไม่มีอ่ะ จอยอีกแล้วเหรอ
หนูมี skin
ไม่เห็นมีเลย
หนูเห็นตัวหนูอยู่
อันนั้นมันลง skin แบบไอ้นั่นมันไม่ได้ลง skin แบบ multiplayer อะเข้าใจว่าแบบให้คนอื่นเห็นน่ะ มันลง skin แค่
ไม่เป็นไรหรอกหนูเนี่ยแหละดีแล้ว
เอางั้นนะโอเคนะไม่เป็นไร อย่าเพิ่งลงมานะ กิ๊กกิ๊กโยนเตียงไว้พี่บ้างเดี๋ยวกิ๊กไปหาหาขนแกะเอาอ่ะ
หนูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหนูไป
ไม่ใช่โดนด่าเลย
ลงบ้านให้นะ
บ้านพี่มีขนแกะอยู่อ่ะกิ๊ก
หนูรู้แล้วหนูทำเตียง
เอาเตียงมาให้พี่ด้วยนะ
นี่ ขอ
เอาเตียงมาให้พี่ด้วย
แป๊บ ไอ้หมูบ้าขวางประตู
ก็ตีหมูไปเลยไม่ต้องสนใจพี่อนุญาต
ไม่ได้ พี่กายเดี๋ยวพี่กายก็มีเตียงหนึ่งอันไปแล้ว
เอากิ๊กออกเหรอ
ใช่
ทำไมออกอ่ะ อาชู
My heart magic
กี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้อ๋ออัพคลิปเสร็จแล้วหนึ่งคลิปนะอันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้ว
magic
นะครับโอเค ลงต่อ
magic
อ๋อ มันสูงหมูลงมาเลยมา เดี๋ยวเจ้าก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะเจ้าหมู เจ้าหมูน้อยฮ่าฮ่า
I have magic.
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากอยู่ที่นี่หรอกนะแต่ข้าก็ต้องให้เจ้าอยู่เท่านั้นแหละ
อืม
ตอนที่นี่ข้าทำเพื่อเจ้ากันเลยทีเดียวเนาะ เจ้าไม่อยากอยู่หรือไงเจ้าหมูน้อย โอ้ยโอ้ยกระตุก เออดีเอ้าทำผิด กี้ไปเอาเตียงให้หน่อย
รอแป๊บ ชายทำไมไม่ทำบ้านให้ดีกว่านี้ล่ะ
โหนี่ดีสุดๆแล้วนะเนี่ยบ้านพี่อ่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้หมายถึงโครงสร้างบ้านหนูหมายถึงเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่
บันดงบันไดข้างนอกอะ
กิ๊กเหยียบได้ปะล่ะ
ไม่ได้
โอ
จะเห็น้ว่าน้องผมอยู่กับที่นะฮะแต่ว่ามันแต่ว่า
ดูไม้บรรทัดไหมพ่อหน่อยสิคุณลูก ปากกาแดงด้วย
น้องผมไปไกล เห็นไหมฮะว้าไปนู่นเลยนะฮะ อะไรมันจะไวประมาณนั้นนะครับมันคือ
ใครไปติดใครข้าง
เน็ตมันช้านะฮะ เน็ตมันช้ามันก็เลย ทำให้
แป๊บนึงนะพี่กาย
มันสกอร์เหมือนเราส
อ่า
เหมือนน้องผมสกอร์อะไรประมาณนั้น นี่นะนี่นะ กระโดดไปถึงได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่ได้เขียนพ่อ
นี่นะเออถึงแล้วเว้ยเฮ้ย นี่อ้าวทำผิด <laughs> เอากี่ออกอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นถึงกันด้วยเหรอไหนไหนกายอยู่ตรงไหนดูดิ
ใครอยู่ข้างล่างจ้า
ใจอยู่นี่ไงชื่อเขียน
นั่นน่ะ
กิ๊กออกแล้วอ่ะกิ๊ก
รู้ได้ไงกายทำอะไร
พอแล้วก็ไปดูเขาสิ
กิ๊กออกอยู่แล้วนะ
กายอยู่ไหน
กิ๊กออกอยู่นะเฟ้ยเฮ้ย
กำลังตามไปอยู่
อย่างนี้นะฮะเน็ตเน็ตไม่ตรงกัน
นี่ไงพี่กาย
กิ๊ก
อืมบอก ก็ไม่รู้สิมันก็
อะไรกันเนี่ยฮะสองคนเลยอ่ะ อืม
ไม่ไงมาละมาละ
อืม โอ้ยกระตุก พอมันเข้ามามันชอบกระตุก
คือคืนนี้เราเราจะนอนกันตรงนี้นะเดี๋ยวคืนนี้จะลองทดลองนอน
ได้
เพื่อประ
โอเ
ค่ะ
หยัดแอร์
ค
พี่กายช่วยหนูด้วย
เป็นไรวะเก๊ก
รอแป๊บรอแป๊บเย็นใช่ไหม
อ่าฮะ เดี๋ยวก็จะกระโดด มันมันลำบากจังเลยโอ้ยบอกแล้ว ปีนขึ้นมาดีกว่า มาแหงนคองี้ปวดคอเลยเนี่ย
เก็บเห็ดไม่ได้
โยนมาดิ
เก็บไม่ได้อะเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ ว่าทำไรอ่ะ
เป็นอะไรทำไมหนูทำอะไรไม่ได้เลยพี่กาย
ที่ฟังเพลง
รอก่อน
ดูหนังสักเรื่องเหรอ
หนังอะไรอ่ะพอ
หนังกระโปง
มันกระโปกเหรอ มันกระโปกอะไรเนี่ยท่านผู้ชมได้ยินนะครับ
หนังอะไรเอ๊ะ
นี่ไง นี่ไง
หนูชอบโกรธ
นี่นะ นี่ไม่รู้นะ เฮ้ยมัน ช่างยากลำบากเกินไปนะพ่อนะ ที่ออกอ่ะ
เสียงพ่อเลย
อะไร อ่า
อาจู เอ่มเราจะขึ้นยังไงยังไงดีล่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาบันไดลงมาแล้วกันนะครับ
พี่กาย
เฮ้ย ของหมด เฮ้ยพี่ของหมดวะเก๊ก
พี่กายไปเอามาเถอะ
ฮะ
โอเคน้องเองบออน้องเอง
นี่แต่มันคุยกันรู้เรื่องเหรอวะ
ทำไง ทำไงดีของหมดข้าพเจ้าเอ้ย
พี่กายหนูหนูทำบ้านแล้วนี่หนูพูดมาแล้ว
เบาๆพัดลมนัดน้อง พี่ของหมดว่ะเก๊ก
แล้วหนูเปิดให้
ทำ โยนอะไรมาก็ได้โยนดินน่ะอ้าวกิ๊ก
อุ้ยหนูออก
กิ๊กไม่ต้องเสียใจ
แป๊บนึงนะรอก่อนนะ
อาจูนี่ไง
เข้าแล้ว นะ
ข้าเจอเจ้าหินน้อยเอาเอา
โอเคเข้ามาแล้ว
กดไม่ได้อืม ฮะข้าถึงข้างบนแล้วเจ้าน้อย
ทำอะไรวะน้องทำเองทำอะไรเองเลยนะ
เยี่ยม โอเคถอย
เอ้าไปเข้าออก
เฮ้ยซอมบี้เกิดแถม Enderman ด้วย เอาละข้าจะบูทั้งคืนเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับคลิปนี้เราจะบูกันสักนิดนึงทั้ง creeper ทั้ง Ender ทั้งอุลตร้าแมนอะไรมาหมดเลย เฮ้ยมาทำไมเนี่ยลงไป ลงไปโอ้ยนั่นแหละลงไปมานี่สองตัวนั้นน่ะ มานี่มานี่
ถูกต้องใช่ไหม
bye bye <laughs> แม่งโคตรโง่อะ
My heart my soul
นะฮะ creeper เป็นอะไรที่โง่มากให้มันเดินมาโอ้โห creeper ยังกระตุกนะฮะ เอา bye bye <laughs> เดินมาหาแล้วหล่นเฉยเลยอะ อะไรมันจะโง่ขนาดนี้นะเจ้า creeper เราคงต้องทำเอ่อ
ออกอีกแล้วว่าทำไมหนูชอบออก
นี่เนี่ยปักไฟตรงนี้เลย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะพอเข้าได้ออกเลย
มันเป็นอะไรหรือ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องจบคลิปกันสักหน่อย สักยี่สิบค่อยโอ้ย สักยี่สิบค่อยโอ้ยเลย นะฮะเข้ามาอีกแล้ว เข้าเข้าออกออก
อุ้ยหนูตาย
เข้าไปเลยนะ กิ๊กเหยียบได้ปะกิ๊ก
เหยียบอะไร
เหยียบไอ้แป้นพิมพ์อ่ะคือว่าน้องผมก็ลงมอสนะฮะก็จะ
เหยียบไม่ได้หรอ
มันก็จะ ขึ้นไปสิ ขึ้นไป ขึ้นเองก็ได้วะ เก็บอะไร
พี่กายหนูเปิดกล่องไม่ได้อ่ะ
พี่เห็นกี้ยืนอยู่กับที่แล้วเนี่ย
คือหนู ทำไมพี่กายอยู่ชั้นล่างเหรอ
พี่อยู่ชั้นบนแล้วลงไปแล้วเนี่ย
พี่กายช่วยหนูด้วย
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวยังไงก็ต้อง
นี่ไงพี่กายเนี่ย
กิ๊กออกอีกแล้วอ่ะ เบาๆหน่อยครับคุณพ่อ สักครู่โอ้ โอ้เสียงมันรบกวนไปหมดเลย
นี่ก็ผ่านมาหลายเพลาแล้วที่พี่มาร์คพระโขนง
เอาผ่านมาละ
เฮ้ย
ได้อำลาจากโรงมหรสพทั่วทั้งสยามประเทศ
พ่อหาเจอแล้วเหรอ
โอเคครับเรามาดูหนังพี่มากไปด้วยนะครับ
บัดนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่พี่มาร์คเมียพี่มาร์คและเกลือทั้งสี่ของพี่มาร์คจะหวนคืนกลับมาสร้างความสำเริงสำราญให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งถึงชานเรือนขอสงวนลิขสิทธิ์การชมมหรสพเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงภายใน
พี่มาร์คพี่มาร์ค อ่าอันนี้อันนี้ ครั้ง ชั้นเรือนเชียว อ๋อมีลิขสิทธิ์ด้วย
เล่นนะหนูดูของพ่อก่อน
ที่พักอาศัยเท่านั้นห้ามทำการเปลี่ยนแปลงทำสร้างหรือเผยแพร่ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมดของ
เบาๆหน่อย อัดโย
วี ซี ดี และ ดี วี ดี แผ่นนี้โดยไม่ได้รับการยินยอมเป็นหนังสือจากเจ้าของลิขสิทธิ์หากผู้ใดฝ่าฝืนรับรองว่าไอ้มาร์คจะต้องแจ้งไปฟ้องเมียที่ยืนรออยู่ที่ท่าน้ำเป็นแน่นอัดดังนั้นหากไม่อยากถูกเมียไอ้มาร์คตามเช็คบิลขอจงทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมจะได้ไม่ถูกอาฆาตและไม่ถูกดำเนินคดีตามที่กฎหมายบัญญัติไว้สูงสุดด้วยความปรารถนาดีมากมาก
หายไปไหนหมดเลย <laughs> ตลกมาก บ๊ายบาย นั่นแหละ
อยากรู้เรื่องราวของ จี ที เอช แบบจัดเต็ม
เอ่อคือว่าช่วยเอ่อเบาๆกันหน่อยโอ้ย เกือบตายกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบไปเท่านี้แล้วกันสวัสดีจ้ะ สวัสดีกันนะครับวันนี้ก็สิบเก้านาทีแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกับเจ้าหมูบ๊ายบายเจ้าหมู